อีกหนึ่งนักแสดงตลกนะคะกับคุณเทพ โพธิ์งามหรือว่าป่าเทพนะคะที่ได้ออกมาชี้แจงว่ายังไม่ได้หันหลังให้กับวงการบันเทิงพร้อมแง้มให้ฟังค่ะว่าเตรียมหวนกลับมากำกับภาพยนตร์อีกครั้งค่ะ ดูเหมือนว่าช่วงหลังไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตาตลกรุ่นเก่านะคะอย่างคุณเทพ โพธิ์งามหรือว่าป่าเทพผ่านจอแก้วสักเท่าไหร่ยิ่งพอผันตัวไปเปิดโรงงานทำธุรกิจขายขนมเปี๊ยะขั้นเทพก็แทบไม่ได้รับงานในวงการบันเทิงเลยจนทำเอาแฟนตลกบ่นว่าคิดถึงผลงานอย่างมากเลยนะคะล่าสุดป่าเทพก็ได้ออกมาชี้แจงบอกว่าไม่ได้หายไปจากวงการบันเทิงแต่ที่ไม่ค่อยเห็นหน้าก็เพราะว่าเป็นการเลือกรับงานตามที่ตนเองอยากทำมากกว่าพร้อมกับแย้มให้ฟังค่ะว่าต้นเดือนหน้าจะกลับมาลุยงานภาพยนตร์แบบเต็มตัวกับโปรเจกต์ที่มีนายทุนยอมควักกระเป๋าถึงสิบล้านบาทเพื่อให้ป่าเทพมานั่งแท่นกำกับและคุมการถ่ายทำทั้งหมดอีกครั้งหลังจากร้างลาไปนานกว่าสิบปีไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
แต่ตอนนี้จะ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 มีโปรเจกต์ ใหม่นะ จะมีหนังซึ่งซึ่งซึ่งป๋าก็ มีมีโปรเจกต์ใหม่ประมาณต้นเดือนหน้าอาจจะมีการเปิดกล้องกันในเรื่องอะไรอย่างนี้ฮะกำกับเองเขียนเองอยู่แล้วป๋าเรื่องไหนอะไรทุกอย่าง ไม่ก็ไปเล่นถ้าเล่นถ้าทำเองต้องเขียนเองไง เป็นหนังประมาณหนังออกบูบูหน่อยสักครึ่งหนึ่งแล้วก็มีดราม่าผสมอะไรเงี้ยเป็นเรื่องของหลายๆชีวิตที่อยู่ในในหนังเรื่องนี้เราส่วนมากจะทำแนวอารมณ์เหมือนกับแบบ เอาพวกไอ้ที่คนไอดอลติดตามกันอะไรเงี้ยเอามาเอามาทำก็เราทำแล้วเราก็ต้องตั้งใจ
เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ขยันแล้วก็ความสามารถรอบตัวมากเลยค่ะระหว่างที่แฟนๆรอผลงานใหม่ของป่าเทพนะคะก็ไปอุดหนุนขนมเปี๊ยะขั้นเทพกันไปก่อนได้เลยค่ะ